ปัตตานีจ้ะ
อืม
หนูจะกลับไปใต้
อ๋อเป็นตัวแทนปัตตานีคือมาทำอะไรมาเยี่ยมหรือมาทำอะไรเนี่ย
จะมาเอารูปหมู่ก็
ใช่
อ๋อนี่มาจากปัตตานีเหรอ
มาเอาทุกอย่างเลยจ้ะ
อ๋อทุกอย่างมาจากปัตตานีเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ค่ะไม่พอดีโทรมาอยู่ใกล้หรือเปล่า เพราะว่าคนปัตตานีเชียร์เต็มเลยอะไร ขอรูปหน่อยอะไรยังไงอะไรบอกเอ่อขอเวลาก่อนสักอาทิตย์หนึ่งให้น้องเขา
อืม
ให้น้องหายใจก่อน
อ๋อคือคนปัตตานีนี่โทรมาสั่งให้ถ่ายรูปให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ๋อ
เอาเชียร์เต็มที่
ก็ อ๋อก็ดังไกลถึงนู่นใช่ไหม
อุ้ยสามจังหวัดเลยค่ะไม่ใช่
สามจังหวัดเลยเหรอ
แดน
แค่จังหวัดเดียว
อืม
รถค่ะพี่
อืมอันนี้คือคนดั้งเดิมก็คือคนปัตตานีเหรอ
ค่ะ
อืม
นี่นะ
ถ่ายรูปไหมหรือยังไม่ทัน
หนูถ่ายแค่น้องเต้แต่ว่าอยากถ่ายแบบ
อืม
น้องเต้อ่าเต้เต้เต้
อืม คืออยากถ่ายทั้งหมดเงี้ยเหรอ
เหรอ
น้องเต้ก็ไม่ยอมมาจับมือเรา
อันนี้เต้
นี่นี่
เราจะจับมือเขาก็ไม่ให้เราจับ
อันนี้พี่สะพ้ายนี่แต่
เออ
เรื่องทำเรื่องก่อนอีก
เรื่อง ก็อาจารย์เขาบอกอยู่แล้วว่า คือของทุกคนมีปัญหากันหมด แต่ไม่นึกว่าจะมาถึงจุดนี้
ทำทำไมเนี่ยกลับนะฮะ
อ่ามีธุระที่บ้านนิดหน่อยพอเวลาเขารู้ว่าเราจะกลับก็คือแบบ
อ๋อ
ต่อได้
ให้มาเจอน้อง
อ๋อให้มาถ่ายรูปไปฝากเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเด็กๆอ่ะ บางทีตีสองตีสามก็ยังเที่ยว ก็ก็ไม่มีอะไรนะคะ
อืม
แต่ส่วนมากจะมีรอบนอกมากกว่า
อืมคือก็อยู่กันสงบ
ก็โอเคอยู่อะค่ะ
อืม
แต่ก็จะได้ยินเสียงระเบิด
อ๋อ
บางทีก็ผวา
มันจะมีเล็กน้อย
วันไหนจะลงบ้านเรา
จะมีเล็กน้อยนิดนึง
อืม
เออ
อันนี้พูดมาลายูได้ด้วยเหรอ
แต่มัน หนูพูดได้ค่ะ
อืม
ลางโชว์ดิโชว์ดิ
อาคาราโช
โอ้
อ่ะสวัสดีภาษามาเลยแบบ
สวัสสวัสดีปัตตานีเนี่ย
ทายเออ เออพูดดิเดี๋ยวเขาจะออกข่าว
เออ
อ่ะแกล้งโทรหาแม่ดิคุยดิพาเขาคุยกับหมอเขาวันนี้อะไรวะ
อืม
โอ้ย
ที่ผ่านมาไม่ดูบอลเลยเหรอ
หนูไม่เคยดูบอล
ไม่เคยดูบอลไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
ไม่เคยทำอะไรเลย
แล้ววันนี้
เคยไม่เคยอะไรทั้งสิ้น
คือพอเห็นแล้วแบบเขาเรียกยังไงอะจากเด็กที่ว่าบ้านๆใช่ไหมคะมาถึงจุดนี้ได้คือสุดยอด
สุดยอดของของคน
อืม
อืมวันนี้ก็เลยมันต้องมาเฝ้า
ใช่
เฝ้าเขาข้างใครมากค่ะ
ไม่เคยเฝ้าด้วยนะ อายุสี่สิบแล้วนะ
และข้างใครมากค่ะกรี๊ด
เป็นคนไม่ชอบ
เพราะเมื่อวานมากรี๊ดยิ่งกว่านี้อีกบอกให้
อืม
แล้วไม่คือเราไม่ชอบคนเยอะด้วย เมื่อวานก็เลยแบบ
อืม
มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแบบนั้นนะ